มี moment นึงที่รู้สึกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยถ้าฉันได้เรียนวิชาสังคมแบบนี้มาตั้งแต่แรกเนี่ยเราคงเข้าใจอะไรแบบนี้มากขึ้น อันแรกคือเริ่มต้นจากตัวเองก่อน มันจะมีหลายๆบทเรียนที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เกดรู้สึกว่าในกระบวนการเนี่ยมันทำให้เราต้องเอาสิ่งที่อยู่ข้างในตัวเองเนี่ยว่าเอ้ยการที่เราจะ จัดกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมเนี่ยมันต้องเอาสิ่งที่เราเข้าใจสิ่งที่เราถนัดเนี่ยออกมา ในขณะเดียวกันเราต้อง เห็นคนเรียนนะคะว่าเอ้ยเขามีศักยภาพอะไร อันนึงที่เราได้เรียนก็คือเป็นเรื่องแบบสิ่งแวดล้อมกับธรรมชาติเกดได้เห็นความแบบหลากหลายทางธรรมชาติกระบวนการเนี่ยมันทำให้เราแบบเห็นความงามแล้วก็เข้าใจแล้วเกดรู้สึกว่าเราเข้าใจจริงๆว่าในความแบบเห็นต้นไม้เรารู้สึกว่า appreciate ความแตกต่างของมันเนี่ยค่ะเรื่องของ mental model ที่เกดเอาไปใช้ในการทำงานด้วยอย่างแบบเวลาที่ไปทำงานกับชุมชนหรือว่าสังคมเวลาที่แบบไป consult เนี่ยค่ะถ้าเราไม่ระวังเนี่ยค่ะเราอาจจะไปทำร้ายชุมชนทำลายความหลากหลายในชุมชนอันนี้มันทำให้เป็นอันนึงที่เวลาไปทำงานเนี่ยเกดก็จะแบบคิดอยู่ในใจว่า ชุมชนเนี่ยเขามีความงามอะไร เขามีข้อดีอะไรเนี่ยค่ะแล้วก็พยายามจะเอาสิ่งนั้นอะมาหลอมรวมกับงานของเรามากขึ้น ค่ะชื่อเกดนะคะธุวรักษ์ปัญญางามก็งานตอนนี้เกดทำงานองค์กรชื่อว่า School of Change Maker ค่ะทำหน้าที่ในการที่เราจะสนับสนุนคนที่เห็นปัญหาสังคมแล้วก็อยากจะลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างค่ะ